ค่ะทางรายการกำลังชวนท่านผู้ชมนะคะให้ไปชมกิจกรรมที่น่าสนใจกันในช่วงของเทศกาลวันแม่แห่งชาตินี้นะคะช่วงระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบสาม สิงหาคมนี้นะคะที่มีกิจกรรมงานสีสันพรรณไม้ เทิดไท้บรมราชินีนาถนะคะซึ่งเรากำลังคุยกันถึงค่ะว่าในงานนั้นท่านผู้ชมจะได้ชมอะไรบ้างที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะคะใครชอบดูนกต้องไม่พลาดงานนี้เลยเราไปฟังกันต่อจากคุณหญิงปราณีเลยนะคะคุณหญิงค่ะเมื่อกี้เราคุยกันไว้ว่านอกจากภาพถ่ายของนกของผีเสื้อแล้วเนี่ย
ค่ะ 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 ตอนนี้สมาคมอนุรักษ์นกเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งร่วมอย่างที่ว่าเนี่ยนะคะ ก็จะมาจัดให้มีการได้ดูนกกันทุกวันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือคือ
ในเวลาเช้าค่ะ
เจ็ดถึงสิบสาม นี่ใครชอบดูนกไม่ต้องไปไกลแล้ว
เจ็ดถึงสิบสาม ค่ะ ก็
นะคะ
ค่ะ ก็
ค่ะ
มา มาร่วมกับเราได้
ค่ะ
นะคะ
จริงๆแล้วกิจกรรมดูนกเนี่ยนะคะก็เรียกว่าภาคเอกชนก็พยายามส่งเสริมกันมาเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่จะส่งเสริมให้คนเนี่ยกับกับทรัพยากรธรรมชาตินะคะกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะอยู่ด้วยกันได้
อือฮึ ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเห็นว่าการดูนกจริงๆแล้วเนี่ยมันฝึกให้เราได้ปรับตัวเข้ากับธรรมชาติด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ปกติเนี่ยนักดูนกจริง ๆ ก็จะออกไปที่ที่ในป่าในต่างจังหวัดน่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เห็นไปแก่งกระจานไปอะไร ก็ต้องไปนั่งซุก ไปทำเงียบ ๆ ไม่ให้ เอ่อกระโตกกระตาก
ค่ะ
เพื่อนกเขาจะได้บินมา แล้วก็เขา
ค่ะ
เขาไม่ได้ถ่ายรูปเขา
ค่ะ ค่ะเสียงดังไม่ได้
นะคะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ ก็เห็นว่าทางบริษัท
ค่ะ
true เองก็มีเรื่องการถ่ายภาพกิจกรรมส่งเสริมการดูนกนะคะ
ค่ะ มีกิจกรรมส่งเสริมการดูนก ใช่ค่ะ
ค่ะ แต่นี้ถ้าในกรณีที่คนที่ เอ่อ Amateur คือไม่ ไม่ ไม่ ไม่ใช่เป็น
ค่ะ
โพรเฟสชันนัล ในด้านดูนกเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะมาดูนกได้ โดยที่ไม่ ไม่ได้ต้องเข้าป่าไปเนี่ย มาดูที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้เพราะ
อันนี้ดูได้ทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ก็ในช่วงงานดูได้ทุกวันแต่
ในช่วงงานเพราะคุณจะได้ความรู้
ค่ะ แต่ว่าถ้าเผื่อในปกติแล้วก็เดือนละครั้งค่ะ
นะคะ คือทางมูลนิธิก็จะจัดเองด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็ร่วมกับสมาคมอนุรักษ์นกเดือนละครั้งเลยค่ะ
อ๋อค่ะพาดู ค่ะ
พาดูนกค่ะ
ค่ะ บางท่านท่านผู้ชมบางท่านที่ไม่เคยไม่เคยเข้ากิจกรรมดูนกนี่ก็อาจจะสงสัยนะคะเอ๊ะไปดูทำไมจริงๆดูแล้วเนี่ยเราได้รู้จักว่านกสายพันธุ์ต่างๆที่มีอยู่ในเมืองไทยมีสายพันธุ์อะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณลักษณะของเขาเป็นอย่างไรอุปนิสัยของเขาเป็นอย่างไร
ใช่ ใช่ค่ะ
นะข้อสำคัญก็คือว่าเวลาที่เราได้เห็นนกตัวจริงๆเนี่ยเราจะมีความรู้สึกผูกพันนะคะมีความรู้สึกผูกพันเออสิ่งสิ่งพวกนี้มันเป็นธรรมชาติที่สวยงาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะยิ่งชีวิตทุกวันนี้เนี่ยคนเราเนี่ยไม่ค่อยได้เจอกับธรรมชาติที่สวยงามตรงนี้ช่วยได้
ค่ะค่ะ
นะคะค่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งในกิจกรรมแต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือในงานนี้เนี่ยค่ะจะมีโครงการโครงการหนึ่งที่เรียกว่าเป็นโครงการสำหรับส่งเสริมเยาวชนให้มีจิตสำนึกที่ดีกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของเราใช่ไหมคะ
ค่ะ
โครงการชื่อเยาวชนรักพงไพรเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ค่ะ
โครงการนี้ไปทำอะไรคะ
ค่ะ ก็สืบเนื่องมาเดิมนะคะเอ่อ
ค่ะ
ในเมื่อสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ยเป็น เอ่อ ป่าเล็กในเมืองใหญ่แล้ว เราก็พร้อมที่จะให้การศึกษาในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติอย่างที่เรียนน่ะนะคะ
ค่ะ
ก็ตามนโยบายของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่พระราชทานสวนแห่งนี้ให้ประชาชน
ค่ะ
ว่าไม่ใช่ให้เป็นที่พักผ่อนเท่านั้น
ค่ะ
แต่ต้องเป็นที่ให้เรียนรู้ด้วย
ค่ะ
นะคะ โดยเฉพาะเราจะฝึกอบรมเยาวชนเนี่ยให้ เอ่อ ตั้งแต่เด็กเนี่ยให้รู้จักทรัพยากรธรรมชาติบ้านเราต้องช่วยกันอนุรักษ์ในต่อไปนะคะ
ค่ะ
ก็ได้จัด เอ่อ ค่ายเดิมนั้นเราจัดมาเมื่อปี ห้าสาม
ค่ะ
เป็นค่ายเยาวชนในช่วงปิดเทอมเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
เอ่อ โดยใช้ชื่อว่าค่ายวัยซนผจญป่าเล็กในเมืองใหญ่นะคะ
ค่ะ
โดยได้รับความร่วมมือจากกรมอุทยานกับกรมป่าไม้มาเป็นวิทยากร
นั่นจัด นั่นจัดเป็นครั้งแรก
นั่น นั่นจัดมาตั้งแต่ปี ห้าสาม นะคะปีละสี่ครั้งในช่วงปิดเทอมก็เด็กสมัครมา
อืม ปีละสี่ครั้งก็ถัวเฉลี่ยสามเดือนครั้ง
แต่ว่า ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ เอ่อ ครั้งนี้เนี่ย ปีนี้เป็นปีมหามงคลนะคะ
ค่ะ
ที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระชนมายุ หกสิบ พรรษานะคะ เพื่อเราก็ได้ร่วมกันกับ หก อีก หกองค์กร
อีกหกองค์กร
นะคะ
สำหรับโครงการเยาวชนนี้โดยเฉพาะ
สำหรับ ค่ะ เพื่อจัดสร้างโครงการเยาวชนรักพงไพรขึ้นมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะให้ เอ่อ บูรณาการ เอ่อ หลักสูตรนะคะ
ค่ะ
โดยที่มีสพท.นะคะ
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
สำนักคณะกรรมการการศึกษา สพท.นะคะเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาบูรณาการด้วยนะคะแล้วก็กรม
แปลว่าเป็นหลักสูตรเลย
เป็นหลักสูตรเลยนะคะ
ค่ะ
ที่เราจะทำ เอ่อ ค่ายเนี่ยสำหรับที่ สองวัน หนึ่งคืน
ค่ะ
นะคะ ที่จะให้เด็กเนี่ยได้มาอบรม เอ่อ ในเรื่องของได้เห็นสภาพจริงธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
ได้ ได้ ได้เรียนรู้จากของจริง
ค่ะ
ได้อยู่จริง
ใน ในบริเวณป่าของสวนสมเด็จนั่นเลย
เอ่อ ของสวนสมเด็จนั้นเนี่ยเฉพาะ เอ่อ
เฉพาะที่มีงาน
เป็นศูนย์เดียวนะคะแต่กรมอุทยานนั้นมี
อ๋อค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ทั่วประเทศ
อ๋อ ดีเลยค่ะ
นะคะแล้วก็กรมป่าไม้เนี่ยมี ห้า ศูนย์ ซึ่งปีหน้าจะตั้งอีก สี่ ศูนย์นะคะ
ค่ะ
ทั่วประเทศเพื่อเด็กเยาวชนที่ใน
ค่ะ
เอ่อ ถิ่นทุรกันดาร หรือที่ห่างไกลที่อยู่ใกล้กับ
ค่ะ
เอ่อ ศูนย์ของป่าไม้ ศูนย์ของอุทยาน
ค่ะ ค่ะ
ก็จะส่งโดยที่ เอ่อ สพท.ก็จะจัดนักเรียนเนี่ย
ค่ะ
มานะคะ มาเข้าเรียกว่าเข้าค่าย แล้วก็จะบูรณาการ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ ทั้งความรู้ทั้งเรื่องของ เอ่อธรรมชาตินะคะ
อืม ค่ะ
เรื่องป่า เรื่องห่วงโซ่อาหาร เรื่องสัตว์
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการทำบัญชีนะคะ
ค่ะ
ของ เอ่อ โครงการ เอ่อ เป็นพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตน์ที่
ค่ะ
จะให้เด็กได้เรียนรู้
อืม
กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ก็เข้ามานะคะ
ค่ะ
ที่จะมาช่วย อบรมเยาวชนนี้ด้วยให้ทำบัญชี ให้รู้บัญชีครัวเรือน
อืม
บัญชีนำวิถีสู่ความพอเพียง
ค่ะ อ๋อ
นะคะ อันนี้คือดำ ดำเนินเป็นพื้นฐานแรกของเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ แล้วก็จะเป็นโครงการต่อเนื่อง
นะคะ ค่ะแล้วก็
ถึงการใช้ชีวิตของเยาวชนด้วย
ค่ะ เขา เขาใช้ชีวิตเนี่ย เขาก็
อืม
เราก็จะสอนเขาให้รักพื้นถิ่นด้วย
ค่ะ
นะคะ เอ่อ เขาจะเห็นคุณค่าของทรัพยากรของพื้นถิ่นของเขา
ค่ะ
นะคะ อันเนี้ยโครงการทั้งหมดนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
เอ่อ ได้ ได้อบรมเด็กไปแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ช่วงระหว่างเดือนมีนาถึงเดือน เอ่อ กรกฎาหกพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ค่ะ
คนทั่วประเทศ
อ๋อ ค่ะแล้วก็เด็ก
ค่ะ
ๆเหล่านี้นี่ก็จะไปต่อยอด
นะคะ
แล้วก็กระจายในชุมชน
ใช่ค่ะ
สังคมของตัวเอง
ใช่ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยกำลัง <tsk> ต้องเรียกว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับสังคมไทยนะคะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าเยาวชนเองเนี่ยไม่ ไม่รู้หลัก ไม่รู้การใช้ตาม เอ่อ การใช้ชีวิตตามวิถีที่พอเพียง แล้วก็สิ่งไหนสำคัญต่อสังคมของประเทศชาติ
ค่ะ
เป็นอันตรายเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นะ
ฉะนั้นเนี่ยคือเราก็ได้ เอ่อ อบรม แต่การที่ว่า หกพัน กว่าคนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าแต่ละศูนย์เนี่ย สองร้อยสี่สิบ คน ไม่ใช่มาทีเดียวนะคะเราคุมเข้ม
ค่ะ
เราดูแลนะคะ
ค่ะ
ให้ความปลอดภัย ก็คือ เอ่อ งวดละ หกสิบ คน
ต้องมีพี่เลี้ยง
มีพี่เลี้ยงค่ะ
มีคุณครู
มีคุณครู มีพี่เลี้ยง
ค่ะ
แล้วก็มี เอ่อ วิทยากรของ เอ่อ อุทยานแล้วก็วิทยากรของป่าไม้
ค่ะ ค่ะ
วิทยากรของ เอ่อ ก
ของหน่วยงาน
กรมกรมพัฒนาที่ดินที่จะมาสอนการทำปุ๋ย
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
สูตรพระราชทาน ซึ่งจะใช้ประโยชน์จากรอบ
ค่ะ
ๆ ตัวเนี่ย สามารถมาทำปุ๋ยไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมี
ค่ะ
นะคะ
โอ้
ค่ะ แล้วก็ เอ่อ ของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ซึ่งจะสอน
ค่ะ ค่ะ
อ่า สอนเรื่องให้การทำบัญชีครัวเรือนเนี่ย
ค่ะ เป็นโครงการบูรณาการที่น่าสนใจมากนะคะ
นะคะ
เพราะว่าอันนี้ดิฉันถือว่ามันเป็นความรู้นอกห้องเรียนที่สำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ
สำหรับเยาวชนนะคะเพราะว่าเยาวชนเราเองเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเรานั่งเรียนแต่หนังสือ นั่งเรียนแต่ทฤษฎีอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ว่าใช้ชีวิตไม่เป็นเลย
ใช่
ก็เกิดปัญหาเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ เราก็ได้ เอ่อ บริษัท true นี่แหละค่ะนะคะ
ค่ะ
ซึ่งบังเอิญว่า
ค่ะ
สร้างแอปพลิเคชัน
We Grow
WeGrow ขึ้นพอดี
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะก็เลยมาสัมพันธ์กันกับการที่จะทำให้เด็กเกิดความสนใจว่า ไอ้การที่เขาเนี่ยได้
อืม
ได้ต้นไม้ไป เขาไปปลูก
ค่ะ
แล้วปลูกตรงไหน จุดไหน
ค่ะ
แล้วเข้าไปในแอปพลิเคชันอย่างนี้
ค่ะ การเลี้ยงดูต้นไม้นั้นทำยังไง
แล้วการเลี้ยงดูทำอย่างไรความรู้
ค่ะ
คือมันก็เสริมให้เขากระตุ้นน่ะนะคะให้เขาได้
ค่ะ อ๋อค่ะ
ได้ ได้
ค่ะ
อยากจะ ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้
อยากจะดูแล
ค่ะมันก็จะช่วยกันส่งเสริมรักษาทรัพยากร
นะคะ ใช่ค่ะ
ป่าไม้ของเราให้ต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆอ๋อค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเมื่อเด็กรักต้นไม้ก็จะโตขึ้นก็จะไม่ตัดไม้ทำลายป่า
ก็คือค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะได้เห็นประโยชน์ด้วยว่าป่านั้นมีประโยชน์
ค่ะ
ต้นไม้น่ะมีประโยชน์กับชีวิตของคน
ค่ะ
ได้อย่างไรนะคะ
ค่ะ
ก็อย่างที่เรียนมาตอนต้นว่าเขาให้น้ำ
ค่ะ
เขาให้
ค่ะ
เขาไม่ทำ เขาไม่ทำให้ดินทลายเขา
อืม
ทุกอย่างเนี่ยทำให้มีชีวิต คือให้ต่อยอดมาจนถึงคน
ค่ะ อื
ซึ่ง
ม
พวกเรานี่แหละค่ะ
ค่ะ
คนในกรุงเทพเนี่ยก็ได้รับประโยชน์นะคะ
ค่ะ ค่ะ งั้นกิจกรรมแบบนี้เนี่ย นอกจาก เอ่อ คุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ยนะคะ นอกจากคนหนุ่มคนสาว หรือ หรืออย่างดิฉันเองก็ไปได้
<chuckles>
<chuckles> เด็ก ๆ ไปได้ยิ่งดีเลย ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไปร่วมงานแล้วก็จะได้รู้ว่าอ๋อ
อ๋อค่ะ ค่ะ
สิ่งรอบตัวเราเนี่ย ทุกสิ่งมีความสำคัญหมด
ค่ะ
ทุกสิ่งมีความหมายหมดเลย
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะกิจกรรมแบบนี้ต้องบอกว่าในเมืองไทยเราเนี่ยอาจจะมีไม่บ่อยนักนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเรามีได้บ่อยๆเนี่ย
ค่ะ
ดิฉันเชื่อเลยว่ามันจะช่วยกระตุ้นความรู้สึก
อา
เอ่อ สามัญสำนึกของเยาวชนได้ดีมากขึ้น
ค่ะ ก็เราได้เอานำไอ้ เอ่อ โครงการหลักสูตรของค่ายเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ที่เราปฏิบัติจริงเนี่ยนะคะเอาเด็กจริงที่ปฏิบัติแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาแสดงเลยในงานนี้
ค่ะ
นะคะ เอ่อ ย นักเรียนและเยาวชนทั้งหลายเนี่ยสามารถ พ่อแม่เนี่ยควรจะพามา มาดูว่าเด็ก
ค่ะ
ๆ เนี่ยจะได้ประโยชน์อย่างไร
อืม
แทนที่ว่าจะเข้าแต่ไปศูนย์การค้าหรืออะไรเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มา มาเถอะ คือมาดูแล้วก็จะรู้ว่า
ค่ะ
เอ่อ การที่จะต้องได้รับประโยชน์จากธรรมชาติ ได้รับ
ค่ะ
ให้อะไรเราบ้าง
อืม
นะคะ
เรื่องของข้าวเห็นว่าก็จะมีการนำเข้าไป เอ่อ แสดงเป็นนิทรรศการด้วย
ค่ะ
จริง ๆ คนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ข้าวมันก็เป็นเรื่องที่อยู่คู่กับคนไทยมานาน นิทรรศการนี้จะบอกอะไรคะที่เกี่ยวกับเรื่องข้าวของเรา
เราจะมีข้าวต้นแบบเลยนะคะ
ค่ะ
คือข้าว เอ่อ ข้าวป่า ซึ่ง
ข้าวป่าเหรอคะ?
ข้าวป่า คือเดิมเลยเนี่ยเราในป่าเนี่ยจะมีข้าวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็มาพัฒนาจนกระทั่งเป็นข้าวรับประทานทุกวันนี้เนี่ยด้วยเป็นสายพันธุ์ต่างๆนะคะ
ค่ะ เราอือ อืม
แต่ original เลยเนี่ยก็คือข้าวป่า
เราไม่ค่อยได้มีการพูดถึงกันนะคะ
เราไม่พูดถึง แต่สมเด็จพระเทพรัตน์นะคะท่านทรง
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ ให้พัฒนาเรื่องข้าว
ค่ะ
ให้มาอนุรักษ์เรื่องข้าวป่าขึ้นมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ ก็อยู่ที่ เข้าใจว่าอยู่ที่ปราจีนบุรี
อ๋อมี
จะเป็นเรื่องของ
มีข้าวล
ค่ะ
สายพันธุ์ต่าง ๆอย่างงี้ขึ้น
แล้วก็ ค่ะค่ะ
พัฒนาขึ้นมา
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือพัฒนาใหม่สุดเนี่ยก็คือมาแสดงด้วยก็คือชื่อข้าว เดี๋ยว <chuckles>
ค่ะ ค่ะ
ทับทิมชุมแพ
ข้าวทับทิมชุมแพเหรอคะ
ค่ะ ซึ่งก็จะสวยงามแล้วก็เป็นข้าวที่อร่อยนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แต่ยังไม่ได้ผิดยังไม่ได้ผลิตในเชิงพาณิชย์
ก็คงกำลังคงเปิดออกเปิดตัวออกมาแล้วจะเปิดตัวในงานนี้ด้วย
อ๋อ งั้นแปลว่า ถ้าเราก็ ไปที่งานนี้เราจะรู้จักข้าวเราให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
บางทีเราพูดกันถึงแต่ข้าวเราก็นึกถึงแต่ข้าวขาวหลังๆมีข้าวกล้องมีข้าวสีต่างๆเกิดขึ้นมาเราก็คิดแต่ว่าข้าวกินแต่ต้นกำเนิดมายังไงเราจะได้รู้จักงานนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ได้ด้วยค่ะ
ความรู้นี่จริงๆมันเป็นความรู้ที่สำคัญมากเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าข้าวนี่มันเป็นอาหารสำหรับคนไทยเลยแล้วก็เป็นอาหารที่ทำเงินด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
งานนี้เป็นงานที่น่าไปมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงงานก็คือ เจ็ดถึงสิบสาม สิงหาคมที่เราต้องย้ำกัน
ค่ะ
วันเดียวดูหมดไหมคะเนี่ย
แหม ถ้าเผื่อ <chuckles> น่าจะ
<laughs>
ถ้าดูอย่างละเอียดนะคะน่าจะไม่หมดอะ
ค่ะ
เพราะว่ามันทั้งหมดตั้ง เอ่อ สิบหก หน่วยงานแล้วก็ยังมี
สิบหกหน่วยงาน
เอ่อ ชมรมหรือก็มีการประกวดพรรณไม้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
สิบเอ็ด ชนิด
ค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้ไปกระตุ้นความ เอ่อ อยากให้คนอนุรักษ์ได้
ค่ะ
ได้ดูแลนะคะ
คือ
ก็คือปลากัดไทย
ปลากัดไทย
นะคะ ค่ะ ก็
มีแสดงในงานนี้ด้วย
ค่ะ มา มาประกวดเลยค่ะแล้วมาแสดง
อ๋อค่ะ
เพราะว่ามันจะสูญพันธุ์แล้วนะคะ
ปลากัดเนี่ยเหรอคะ
ปลากัดทั้ง ๆ ที่ว่าเขาก็สวย เป็นปลาที่สวยงาม
ค่ะ
นะคะ เราก็เรียกชื่อว่าปลากัด เพราะอาจจะว่าอยู่คนละขวดแล้วเขาพอง
อืม ค่ะ
พอพองเนี่ยเขาจะสวยเห็นชัดเลย มีลายธงชาติด้วย นี่คือธรรมชาติเขานะคะ
ไม่ได้ว่าเอามา
ไม่ไม่ได้
ผสมพันธุ์กันเพื่อให้เกิดลวดลายสีสัน
ค่ะเราเราการประกวดนี่ หรือ อ สมาคมชมรมอนุรักษ์นี่ ไม่ได้ให้มีการเอามาใช้ฮอร์โมนทำอะไรให้มันเปลี่ยนสีหรืออะไรค่ะมีคนเข้าไปทำได้
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่า เอ่อ อันนี้เป็น เอ่อพันธุ์แท้ธรรมชาติเพื่อจะมาประกวดเป็นการ
ต้องมาจากธรรมชาติ อ๋อค่ะ
เอ่อ ชมรมของ เอ่ออนุรักษ์ปลากัดนี่ร่วมกับกรมประมงนะคะกรมประมงก็เข้ามาดูแล
ค่ะ อันนี้เป็นของส่วนบุคคลหรือว่า
กรมประมงต้องดูแล
ของกรมประมงเลย
แต่ว่า
อ๋อ
ชมรมนี้เขาได้พยายามอนุทำขึ้นมาเป็น อ คล้าย ๆ เหมือนว่าเอ่อ
ค่ะ
สมาคมอนุรักษ์นกอะค่ะคือก็เข้ามาเป็นในลักษณะนี้
อ๋อค่ะ แต่เป็นชมรมปลากัดชมรมปลากัดไทย
แต่เป็นชมรมปลากัดไทย
ใครชอบปลากัดเนี่ยไปดูเลยจะได้เจอปลากัดสวย
ค่ะ ก็อยากให้เด็กๆเนี่ย คือไปเห็นแล้วรักแล้วเนี่ยนะคะ
ๆค่ะ
จะได้ เอ่อ มาเลี้ยงบ้าง คือเลี้ยงก็ได้
อืม
มันเป็นปลาเลี้ยงสวยงามได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราต้องช่วยกันอนุรักษ์ เพราะตอนนี้เนี่ยคนลืมไป แล้วก็มันไปอยู่ใน เอ่อ น้ำซึ่งไม่สะอาด
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าจะมีไอ้แบบน้ำที่โรงงานส่งมา
อา
สารตะกั่วมีอะไร แล้วก็เขาก็
ค่ะ อยู่ไม่ได้
อ่า ไม่มีอากาศหายใจเลย เขาก็จะ ก กำลังจะสูญพันธุ์อยู่ รู้สึกเขาบอกว่า สองสามพัน
อ๋อค่ะ
ที่เป็นไทยแท้เนี่ยกำลังจะสูญพันธุ์ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก็ต้องเรามาช่วยกัน
ค่ะ
นะคะ
คุณหญิงค่ะ พอพูดถึงงานนิทรรศการเนี่ย
ค่ะ
คนทั่วไปอาจจะมีความรู้สึกว่างานนิทรรศการส่วนใหญ่ถ้าฉันเข้าไปฉันก็จะเจอแต่พวกป้าย พวก เอ่อ ตัวอักษรอะไรต่างๆภาพ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แห้งๆ แต่งานเนี้ย
ค่ะ ค่ะใช่เราบอกว่านิทรรศการมีชีวิตนั่นหมายถึงเอาชีวิตจริงเนี่ยมานะคะมาทุกอย่างเลย
ไม่ใช่ อืม ค่ะ ค่ะ
มีชีวิตทั้งนั้นค่ะแม้กระทั่งอย่างที่เรียนว่าค่ายเยาวชนเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ใช่ว่าคุณมาดูว่าหลักสูตรเขาทำอะไรไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
มาแสดงให้คุณดูเลยว่าเราทำอะไรกันในแต่ละค่าย
ทำยังไง อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เราต้องมาคุยกันค่ะ ท่านผู้ชมที่สนใจ ถ้าไปจะต้องไปที่ไหน ช่วงเวลาแสดงงานมีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะทำอย่างไรถึงจะไปงานนี้ได้ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคะ